รู้ไหมครับว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีช่วยเราในหลาย ๆ อย่างครับ ขั้นแรกคุณจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามของคุณเนี่ยต้องการคืออะไร และคุณจะได้เข้าใจเขาด้วยมากขึ้นว่าจริง ๆ อ่ะเขากำลังอยู่ในอารมณ์ไหน และอีกข้อหนึ่งที่อาจจะนึกกันไม่ถึงครับ คือตัวคนเล่าจะเล่าได้ดีขึ้น ดังนั้นครับ นี่คือ 4 สิ่งที่คุณควรจะฝึก อย่างแรกครับ ลองโน้มตัวไปหาเขาดู ให้ใกล้เขามากขึ้นว่าเรากำลังสนใจเขาอยู่นะ อย่างที่ 2 ครับ มองตาครับ ถ้าจ้องตาแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากเกินไป ลองมองไปที่หว่างคิ้ว ลองมองไปที่จมูก ลองมองที่ปากดูได้ครับ และอันที่ 3 ครับ ลองตอบรับเขาสิ่งที่เขาพูดอยู่ไม่ว่าจะเป็นอืมค่ะ ครับ สิ่งเหล่านี้ช่วยในการฟังให้ดีขึ้นทั้งนั้น และสุดท้ายครับ ท้ายประโยคเวลาเขาพูดอะไรออกมา คุณอาจจะช่วยทวนเขากลับไปนิดนึง เช่นวันนี้ผมไปกินข้าวที่เดอะมอลล์มานะครับ ทวนคำว่าเดอะมอลล์กลับไปทำให้เขาสามารถต่อเรื่องที่เขาเล่าได้ดีขึ้นครับ ดังนั้นครับ4อย่างที่คุณต้องทำครับ มองตา โน้มตัว ตอบรับ และทวนคำครับ แล้วคุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้แน่นอนครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ